เอานี้เป็นอัลบั้มเลยใช่ไหม
ผมไม่ใช่นักร้องครับแต่ว่าก็อยากจะมา
อ่า
entertain ทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนมีรอยยิ้มกลับบ้านไปครับ
อ่าโอเค เชื่อว่าทุกท่านคงพร้อมที่จะฟังเสียงของหนุ่มหล่อหน้าใสคนนี้แล้ว ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เจมมา
ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรมากครับคิดถึงทุกคนนะครับ ไปฟังเพลงแรกเลยครับ ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
อยากให้คุณมีใครเดี๋ยวนี้นะไว้ใจ อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ทักครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมว่าชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไปผมบอกว่าได้ครับเอาแต่ว่ามีที่สักขนาดแค่ยิ้ม เพื่อผมตายถ้าคุณยิ้ม ผมละลายแค่คุณยิ้ม แล้วใครตายก็เป็นผม จะได้ไหม รักกัน ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร เดี๋ยวนี้นะไว้ใจยากมีแค่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟน อยากให้คุณมีใคร แค่ผมคนเดียวได้ไหม โอ้อะเจเจเจ อะเจเจเจ เจ ชอบ crush oh baby what's up เอามาตุ๊บตาม มาหา เอ้า เฮ้ย มันร้องไม่เป็นเหรอครับ โอ้นึกว่าทุกคนจะร้องได้ มีใจ มีแฟนได้ไหม ทัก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  แค่ยิ้ม แล้วผมตายแค่คุณยิ้ม ผมละลายถ้าคุณยิ้ม แล้วใครตายก็เป็นผมจะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร เดี๋ยวนี้นะไว้ใจยากมีแค่ผมที่ไว้ใจได้ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม พร้อมกันนะครับเจเจเจเคิดว่าวัยรุ่นจะลองได้ คิดว่าวัยรุ่นจะลองได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟนเออไม่ดี เดี๋ยวนี้ มีแค่ และไม่อยาก ทำไมตะกี้ไม่ดังอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เพลงเมื่อกี้นะครับ ทักปั๊บนะของบุ๊กพิลิตานะครับ ไป ติดตามพี่เขาด้วยนะครับ สวัสดีชาวจันทบุรีนะครับ ผมเจมส์มานะครับ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกๆท่าน